โก๋เป๊กฟู้ดจัดหนักยกทัพความอร่อย พร้อมเปิดตัวบะหมี่มาเฟีย ในงาน Thaifex Anuga Asia 2024 จัดหนักจัดเต็มสมชื่อเป๊กสัณณ์ชัย เองตระกูล ที่สร้างความคึกคักและความฮือฮาให้กับบูธโก๋เป๊กฟู้ดในงานแสดงสินค้าครั้งยิ่งใหญ่ Thaifex Anuga Asia 2024 ที่ Impact เมืองทองธานี โดยนำสุดยอดสินค้ามาแรงในเครือโก๋เป๊กฟู้ดมาให้ผู้ชมงานได้ชิมและลิ้มลอง พร้อมเปิดตัวสินค้าใหม่ล่าสุด บะหมี่มาเฟีย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แบบอบรสชาติสุดจัดจ้านสไตล์ไทย ขวัญใจนักกินสายเผ็ด ซึ่งได้รับการตอบรับจากผู้ชมงานอย่างล้นหลาม
พี่เป๊กพี่ธัญญ่าค่ะวันนี้เปิดตัวเป็นทางการสำหรับบะหมี่มาเฟียครับเป็นไงบ้างคะอ่ะคุณเป๊กค่ะ
ก็วันนี้ก็มาเปิดตัวที่งาน THAIFEX นะครับเป็นงาน
อืม
ฟู้ดโชว์ ของประเทศไทยเรานะครับ ก็เลยถือโอกาสมาเปิด บะหมี่มาเฟีย
อ่า
เป็นบะหมี่เผ็ดสัญชาติไทยนะครับ เผ็ดสะใจแบบไทยๆ
เออ
เป็นไงครับ
แล้วความพิเศษคือ
ความพิเศษความพิเศษครับพี่เป๊กค่ะ
ความพิเศษของบะหมี่มาเฟียก็คือเส้นก็จะแตกต่างกับ
อืม
เป็นเส้นอบ
เป็นเส้นอบนะครับ ไม่ใช่เส้นทอด ซึ่งอาจจะดีกับสุขภาพแต่ที่แคลน้อย
แคลน้อย
แต่ที่สำคัญก็คือ เป็นพริกของไทยทั้ง 3 ชนิดนะครับ เป็นพริกไม่บอกพริกอะไรเดี๋ยวเป็นความลับ
เออ
แต่ที่สำคัญก็จะมี herb หรือมีเขาเรียกว่าอะไร
สมุนไพร
สมุนไพรเป็นใบมะกรูด ใบกะเพราที่อบแห้งแล้วก็ปั่นซึ่งนำไปคลุกกับซอสแล้วเนี่ยมาผสมกับบะหมี่เนี่ยมันจะทำให้มีความเป็นไทยสูงมาก
อืม
ต้องลองไป ซื้อดูเราจะเปิดขายที่ฟู้ดแลนด์แล้วก็วิลล่ารวมถึง Shopee Lazada ด้วยวันที่ 15 มิถุนายนนี้นะครับ
อืม
เห็นว่าพี่เป๊กใช้เวลาคิดค้นถึง2 ปีเลย
จริงๆ คิดค้นตั้งแต่เริ่มเลยก็คือตั้งแต่โควิด คือเราเป็นคนชอบกิน มาม่าหรือบะหมี่อยู่แล้ว ทีนี้เนี่ย ก็กินแล้วก็รู้สึกความเผ็ดของเขาอ่ะมัน ไม่
หมายถึงของเกาหลีใช่ไหม
อยากพูดประเทศไง
<chuckles>
มัน
ก็มันก็เหมือนมาม่าเกาหลีนั่นแหละ
มันไม่ถูกคอเรา
หนึ่งมันไม่ถูกคอเราสองมันอาจจะเป็นเหมือนกับเคฟใส่ความเผ็ดที่มันไม่ใช่พริกจริงๆอ่ะเยอะ
เหมือนบะหมี่ของเกาหลี
เราก็เลยพยายามคิดค้นซอสมาก่อน ซอสมาก็เลยได้ซอสตัวนี้มา รวมถึงเพื่อนสนิทกันที่เรียนมาตั้งแต่เด็กๆเป็นเจ้าของ บริษัท มาม่า ก็เลย เขาก็เลยช่วยให้สูตรเส้นนี้มา
อืม
ทำเส้นให้ก็เลยมารวมกันก็เลยได้เป็นตัวนี้มา
พี่ย่าชิมแล้วเป็นยังไงบ้างครับรสชาติแบบว่าตอบโจทย์แบบว่า
ค่ะ
taste คนไทยไหมครับพี่ย่า
อร่อยค่ะโดยส่วนตัวเนี้ยจะเป็นคนชอบเส้นที่มันมีความหนึบๆอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วก็ตัวเนี้ยเส้นมันจะมี texture ที่แบบพอเราเคี้ยวมันจะมีความหนึบๆแต่ว่าความเผ็ดอะถ้าใส่หมดอะไม่สามารถกินได้ค่ะ
อืม
เพราะว่าเป็นคนทานเผ็ดน้อย
อ๋อ อืม
ก็จะใส่นิดเดียว
อืม
ตัวซอสอะถ้าเกิดว่าคนทานเผ็ดก็ตามลำดับเลยค่ะ เผ็ดน้อยก็ใส่น้อย เผ็ดมากก็ใส่ให้หมด
อืม
แต่ถ้าหมดอะมันเผ็ดจริงๆ
อืม
ก็เลยไม่ไหว
อืมเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่ชอบความสะดวกสบายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
แต่ก็ต้องเรียกว่าต้องเป็นคนกินเผ็ดระดับหนึ่งนะครับถึงจะกินได้เพราะว่าเราตั้งใจมาขายกลุ่มคนกินเผ็ด
อืม
กินเผ็ด ได้นี่อาจจะเผ็ดนะต้องกินเผ็ดคนกินเผ็ด
<chuckles> อืม
ตัวโลโก้คือมาเฟียร้องไห้ใช่ไหมเพราะว่าเผ็ดจนร้องไห้ <laughs> เขามีกิมมิคของเขาอยู่ค่ะ
เออ <chuckles> เผ็ดจนร้องไห้ อืมอย่างวันนี้มีโปรด้วยใช่ไหมครับถ้าใครมาร่วมงานนี้
มีโปรใช่ไหม
อืม
ก็ใครมาร่วมงานนี้ก็ซื้อ4แถม1นะครับ150 บาทถ้าเราขายปกติที่ตาม ห้างหรือร้านทั่วไปก็ซองละ38 บาทนะครับถูกกว่าของต่างชาติหน่อยแต่ไซส์อาจใกล้เคียงกัน
อืม
แต่เป็นแบบ
นอกจากมาม่าแล้วยังมีอีกหลาย
เป็นบะหมี่ที่ต้องต้มเนาะไม่ใช่แบบใส่ร้อน
เออ
เนื่องจากที่ต้องบะหมี่เป็นบะหมี่ที่ต้องต้มเพราะมันเป็นเส้นอบ
ใช่
นะครับมันไม่ใช่เส้นทอดที่เรามาใส่น้ำร้อนกินแล้วสุกเลย
อืม
ดีต่อสุขภาพ
ครับก็ใครเส้นเนี่ยต้ม4
มากกว่า
นาทีก็เริ่มใช้ได้นะครับคือถ้าใครชอบกินเส้นที่แข็งหน่อยเคี้ยวแล้ว สู้ฟันหน่อยก็4 นาทีถ้าใครชอบนิ่มเลยก็5 นาที5 นาทีครึ่ง6ได้หมดเลยครับ
ยังมีหลายผลิตภัณฑ์ใช่ไหมครับพี่ย่าพี่เป๊กขา
มีถั่ว มีซอสนะคะ
อา
มีซอสกะเพรา
อืม
มีหลายอย่างแต่ว่าเน้นตัวนี้
มีน้ำยำ
เอาวันนี้ตัวนี้อา
แต่วันนี้ตัวนี้
เน้นตัวนี้เน้นตัวนี้
<chuckles> อาฝากหน่อยค่ะพี่ย่าพี่เป๊กขาสำหรับ
ค่ะก็ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะของโกเป๊กก็จริงๆพี่เป๊กก็เป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้ว ยิ่งช่วงโควิดอะก็ทำอยู่นั่นอะทำจนได้ออกมาเป็นตัวนี้อะค่ะ
อืม
แต่ว่าเหมือนแบบ ยังไม่ถูกใจ เราก็รอนะเมื่อไหร่จะออกสักทีเห็นพูดนานแล้วจนนึกว่าลืมไปแล้วค่ะ
อืม อืม
จนสุดท้ายเนี่ยมาถึงวันที่ได้ออกแล้วก็ บอกเลยนะมันอร่อย คือใครชิมแล้วทุกคนชอบหมดเลยอะค่ะ ก็ดีใจที่แบบได้ออกสักทีเนาะ
อืม
หลายปีแล้วได้กินกันแล้วค่ะ
<chuckles>
ก็วันที่ 15นี้ฝากด้วยนะครับ
โอเค
Foodland Villa แล้วก็ Shopee Lazada นะครับฝากด้วย
โอเคครับ